ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมก่อนที่ท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำมาลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับสำหรับรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำบำรุงกายคนที่สี่สิบสองเดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานียะลาไปทางสถานีกรุงเทพครับเมื่อขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีศาลายาบางบำรุชุมทางบางซื่อสองสามเสนส่วนไปทางสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงขอบคุณครับ